พี่น้องพบกับสาวต๊อกอีสานบ้านนาเด้อจ้ะมาต่อกัน อี พี สองจ้า มาจ้ะพี่น้องป่าแตกแล้วจ้า ป่าแตกป่าแตก อี พี สองเด้อจ้าเนี่ย ว้าวหลาย
คุณจ้ะ
อืม อืม สวยๆเลยเนาะ
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวนะ รุ่นกันจ้า โอ้เราเฮ็ดเผิงอย่างเนาะสาวต้องขออนุญาตเก็บจ้ะ จักแม่นเฮ็ดเผิงอย่างดอก แต่หัวเป็นเฮ็ดอะ เฮ็ดหยังก็เก็บจ้ะ มาป่าแล้ว ดีจ้ะ ดอกเพิ่นงามงาม สาวต๊อกก็ยังบ่เห็นเฮ็ดหยังเลย
ไปจ้าหาต่อจ้า
เพิ่นบ่เก็บบ่เฮ็ดอันนี้ สาวต๊อกเก็บก่อน ก่อนพี่จิ๊บมา เป็นสิบดอก พี่จิ๊บอยู่ไกลสาวต๊อกจ้ะ เฮ็ดเผิงเข่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สาวต๊อกเก็บมาแล้วแต่พูน ต๊อกเก็บมาแล้วเด้อ สาวต๊อกห้องพี่จิ๊บทีหลังจ้า อยู่ดิหมู่เพิ่นก็ได้ รุ่นกันอีกทีนึง ไปย่าง
ลุ้นกันต่อจ้า
ไปจ้าเต็มเลย มาจ้ะพี่น้อง สาวต๊อก <laughs> มาปากว่าจริงแล้ว สองแม่ลูกเอาไข่เฮ็ดไข่จ้าสองแม่ลูกแก้มเฮ็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไข่ได้สี่ไข่จ้า
ใจ
พี่น้อง
ไปใส่ต่อไป
เอากันไปกันต่อไปกันต่อมาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงข้าวโอ้ดอกน้อยพิษไว้ก่อนจ้าโอ้พูดดิ เอาเพิ่นได้อาหารแล้วก็เอาซะสองพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นเมื่อจ้ะ
ไปจ้า หาต่อจ้า
เฮ็ดรวมเลยเด้อจ้ามื้อนี้ แต่ต้องเก็บเฮ็ดรวมเลย ไปแยกเอาอยู่ที่บ้านจ้า
จ้า
แค่อยากได้ใบตอง ใบตองใส่ตะกร้าจ้า เพราะว่าขี้เหงื่อเพิ่นตกลงหมดเด้พี่น้อง เอารวมเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวต๊อกไปแยกเอาอยู่ที่บ้านว่าเห็ดอันใดขมเห็ดอันใด บ่ขม สาวต๊อกเอาใบตองใส่กระต่าย สาวต๊อกสิทำเมนู แกงเห็ดแกงเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งกับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องกินเด้อจ้ะชิมน้ำสาวต๊อกแซ่บๆเด้อสาวต๊อกมาเก็บเห็ด ยอดผักอีตู่หรือแมงลักจ้าอยู่หลังบ้านสาวต๊อกเด้อจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกปลูกไว้ แปลงหนึ่งเพิ่นแก่แล้วจ้ะเพิ่นโรยละ อันนี้แปลงใหม่สาวต๊อกปลูกใหม่จ้ะ
อืม
เป็นเป็นรุ่นใหม่ที่สาวต๊อกปลูกมาปลูกขึ้นมาใหม่รุ่นเก่าน่ะเพิ่นอันนั้นน่ะโรยหมดละ เพิ่นโรยหมดละจ้า อยู่หลังบ้านสาวต๊อกจ้ะ หลังบ้านสาวต๊อกมีหลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยประสานผสมเลย อ่ะ มะเขือสาวต๊อกผลพี่น้อง สาวต๊อกเก็บกินตลอดเด้อมีน้ำพงน้ำพริกสาวต๊อกเก็บตลอด
มีมะเขือเลนอีกต่างหาก
มีทุกอย่างจ้าหลังบ้านสาวต๊อกบ่แวะมาได้จ้า บักอื้อสาวต๊อกก็ลอยมาล่ะพี่ จักมาแต่ทางไหนพี่น้องเอ้ย พี่เดเห็นบ่ มะเขือยังบ่รู้แก่คาต้นนะสาวต๊อกกินบ่ทันล่ะ แก่เต็มโคนต้นนะจ้ะ หลายอย่างเด้อ นี่ พาเลาะสวนหลังบ้านจ้ะพี่น้องเก็บผักนาไอ้ผักอีตู่แล้วมัน ไปใส่แกงเฮ็ดจ้ะพาเลาะสวนหลังบ้านเลย อุ้ยต้นมิ้นแม่ไหม เป็นป่าเลยพี่น้องมิ้นสาต๊อกหัน มิ้นอีหยังพลึกพะโลงามอุบาทอุเบี้ย หอม ที่สุด กลิ่นสุดยอดเลย ที่สุดเลย เพราะว่า สาวต๊อกไม่ได้ใส่สารเคมีอย่าง มะเขือนี่เก็บอยู่บ่ บ่มีน้ำพริก เดี๋ยวมีน้ำพริกแล้วค่อยแวะมาจ้า
บ่เป็นหยังดอก
งามขนาดนั้นพี่จิมเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อพี่น้องค่ะ เต็มเลย <laughs> อยู่ในใต้พัก หัวละพาอย่างงาม พอได้เก็บกินจ้ะพี่น้องไม่ต้องไปซื้อเพื่อนจ้า พี่ พระเอกเฮา โอเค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  พี่น้องเลยจ้ะ ใครชอบกินขมแวะมาทางพี่เด้อจ้า พี่ เราบ้างไง เพิ่นขอไปทำพันธุ์กันหลายลูกเลยเด้อจ้ะพี่น้องสาวต๊อกเอาให้เพิ่นแบ่งกันไปทำพันธุ์เพราะว่าเพิ่นสุกโอ้ยพี่จิ๊บแม่ก็บ่เห็นพุ่นน่ะ
ป๊าด
หน่วยเดียวเอาอยู่ <laughs> ความขมเอาอยู่เลยจ้ะ
ไปจ้ามาเบิ่งตอนแกงกันเลยจ้า
เนาะ ไป แกงเห็ดจ้าจ้ะพี่น้องสาวต๊อกสิแกงเห็ดเผิ่งสุปันกินเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เมนูเย็นสาวต๊อกเด้อนี่แกงเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งเห็ดผึ้งอะนะพี่น้องน้ำเดือดไอเด้อจ้ะพี่น้องสาวต๊อกตั้งไว้สักพักหนึ่งละเดือดจนแบบว่าอันนั้นน่ะผุดๆนะรอสักพักหนึ่งเติมน้ำอีกจังหน่อยเนี่ยเติมน้ำใส่สักหน่อยเหมือนจะติดตูดเราปรุงรสเลยจ้าเพราะน้ำมันเดือดแล้วจ้าใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้ะพี่น้องจวดๆเลยจ้าสูตรสาวต๊อกเองเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องมาแกงมากินน้ำสาวต๊อกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดเผิ่งเด้อจ้ะเห็ดเผิ่งหรือเห็ดผึ้งเนาะพี่จิ๊บเนาะ
แม่นจ้า
ตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วสาวต๊อกปรุงรสเลยเด้อจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยสุกแล้วก่อนนั้นสาวต๊อกต้มไว้ตั้งนานนะพี่น้องเลยสาวต๊อกต้มไว้ตั้งนานแล้วจ้าน่ากินบ่ล่ะ
น่ากินขนาดเลย
น่ากินอยู่ในการกินเห็ดครั้งแรกของสาวต๊อกอะแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดจังหน่อยเดี๋ยวแม่มาใส่เดี๋ยวสาวต๊อกมาใส่อันนี้จ้ะใส่แมงแมงลักกับผักติ้วส้มเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสาวต๊อกสิกินให้เบิ่งเด้อจ้ะคลิปนี้จ้าพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้าท้ายสุดพร้อมเสิร์ฟจ้าใบแมงลักกับ
ผักติ้วส้ม
ผักติ้วส้มจ้าใส่เข้าไปสักพักนึงก็เป็นอันว่าจบเมนูแกงเห็ดสาวต๊อกจ้ามาเด้อแซ่บๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกพร้อมเสิร์ฟ นี่ โอ้ยออกไอถวดๆมาเด้อพี่น้องจ๋า แกงเห็ดเผิง รอบในหลายสิบปีเลย แซ่บคือเก่า เอาฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องไปตั้งโต๊ะจ้า จ้าพี่น้องสาวต๊อกพาแซ่บๆจ้า แกงเห็ดเผิงอันนี้แกงเห็ดเผิงด้วยจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆเลยจ้า เห็ดเผิงที่ว่าดอกสีแดงๆน่ะจ้ะพี่น้องขายาวๆนะ เห็ดเผิงขานกยุงเพิ่นว่าซั่น แต่ส่วนอันนี้มีเห็ดสองเห็ดเด้อจ้ะสาวต๊อกแยกแกง แยกกัน อันนี้จะเป็นแกงเห็ดปวก กับเห็ดละโงก ที่สาวต๊อกได้มาจ้ะสาวต๊อกแกงกินแล้วแต่ยังมีอยู่ ให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำสาวต๊อกเด้อ มาจ้า สาวต๊อกสีสดฮ้อนๆเลยเด้อ ดัดปากซะเนาะ จังไหนก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม ออกไอถดๆเลย อย่างฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา แกงสดๆร้อนๆนี่แหละแกงสดๆร้อนๆแบบนี้แหละออกไอถดๆ แซ่บบ่อยากบอกใครเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแห้งกินก็แห้งแซ่บหลาย ก็ถามว่าสองชนิดนี้อันใดแซ่บก็แซ่บสำคัญแต่ว่าเห็ดละโงกนี่แซ่บกว่าหลายเท่า แซ่บอะไรได้นี่พี่น้องเอ้ย บิดหูออกยังบ่ออกไอ้นี่ มันฮ้อนเลยเอาเนาะจ้ะคลิปนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาแกงเห็ดแล้วก็กินนำกันเด้อจ้ะ อืมฮ้อนๆเลยคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอีสานบ้านนานำเด้อจ้ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้สวัสดีจ้า สาวต๊อกสิแซ่บอีกเด้อจ้ะพี่น้อง